ข้าวแต๋นน้ำตาลเยิ้มราดเต็มแผ่นหวานน้อยน้ำตาลมะพร้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงห่อละ หกสิบบาท สั่งเลย
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัพี่พีนะครับ
บ บิวกิ้นครับผม
ครับผมก็วันนี้เราจะมาพูดถึงรางวัลเนาะที่เราเพิ่งได้ไปสี่รางวัลนะครับสำหรับแปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับ ก็จะมีนำชายยอดเยี่ยม มีเป็นละครซีรีส์ยอดเยี่ยมแล้ว
และ ใช่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ครับ
บนแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับผมแล้วก็เป็น Drama of the อะไร
Drama of the Year
Drama of the Year ที่เป็นรางวัลโหวตนะครับ แล้วก็เป็นอีกรางวัลหนึงคือบท Original ยอดเยี่ยมนะครับ ทั้งหมดนี้บนแพลตฟอร์มออนไลน์เนาะซึ่งปีนี้เป็นปีแรกด้วยที่ที่ทางนาฏราชได้นำรางวัลนี้มานะครับ ก็ที่จริงตัวเพียงพี่รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ด้วย แล้วก็รู้สึกดีใจที่ที่แปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับ ก็ได้ทั้งหมดสี่รางวัลตัวพี่เองพี่อยากขอบคุณพี่บอส พี่อยากขอบคุณพี่ยง พี่ปิง พี่เบล แล้วก็พี่แท็พี่บอม แล้วก็พี่ๆทีมดูแลศิลปินนะครับ พี่ๆทีม music แล้วก็พี่ๆทีม production ทุกคนที่ที่มีส่วนร่วมกับแปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น part หนึ่งหรือ part สองนะครับ ก็สำหรับพีพีรู้สึกว่า ซีรีส์เรื่องนี้มีความหมายสำหรับพี่มาก แล้วก็มันเป็นหนึ่งผลงานที่ที่ตัวพี่เองภูมิใจ แล้วก็ดีใจที่ที่เห็นมันประสบความสำเร็จ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในในซีรีส์เรื่องนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ที่สนับสนุนซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยที่ support เรามากขนาดนี้ แล้วก็คอยคือเหมือนแฟนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้พีในการที่พีอยากจะพัฒนาตัวเองในการที่พีกล้าแสดงออกมากขึ้น หรือว่าในการที่จะทำให้พีภูมิใจในตัวเองมากขึ้น ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ แล้วก็ขอบคุณแปลรักฉันด้วยใจเธออีกทีนะครับ ที่ที่ทำให้พีมีประสบการณ์ที่ดีที่พี่อาจจะหาไม่ได้อีกแล้ว แล้วก็ทำให้พี่ภูมิใจในตัวเองมากขึ้นขนาดนี้ครับ ขอบคุณทีมแปลรักจริงๆครับ
ครับก็สำหรับผมผมว่าจริงๆสำหรับทุกๆรางวัลเลยเนาะผมว่าจริงๆแล้วมันคือความสำเร็จของของทีมแปลรักฉันด้วยใจเธอทุกๆคนอะไรเงี้ยทุกๆรางวัลมันอยู่ที่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นมุมไหนหรือว่าส่วนไหนที่ที่มันถูกนำเสนอแล้วก็ได้รับการยอมรับจากคณะกรรมการมากกว่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆผมรู้สึกว่าทุกๆอย่างที่มันมันอยู่ในซีรีส์หรือละครเรื่องหนึ่งอ่ะมันมันคือหลายๆองค์ประกอบรวมกันแล้วออกมาเป็นชิ้นงานชิ้นงานหนึ่งอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าอย่างตัวผมเองได้ได้รางวัลนำชายอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเราเราจะไม่มีทางแสดงหรือทำมันออกมาได้ดีถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีองค์ประกอบอื่นๆที่ดีเราจะทำมันได้ไม่ดีถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีคนเชื่อมั่นในตัวเราเราจะไม่ทำมันออกมาได้ไม่ดีถ้าเราไม่ได้มีบทที่ดีเราไม่ได้มีเราไม่ได้มี location ที่สวยเราไม่ได้มีความสมจริงอะไรเราไม่ได้มีทีมกำกับภาพทีมเสียงทีมไฟช่างแต่งหน้าช่างทำผมรวมถึงพลังงานที่พิเศษในในกองของแปลรักฉันด้วยใจเธอที่จริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกว่า ผมไม่เคยเจอที่ไหนดีกว่า คือสำหรับแปลรักฉันด้วยใจเธอมันเป็นพลังงานบวกและเป็นพลังงานส่งเสริมที่ทุกๆคนอยากจะสร้างสิ่งสิ่งนี้ให้ออกมาเป็น masterpiece ให้มันออกมาดีที่สุดใน ในความสามารถของทุกๆคนอะไรเงี้ย ผมเลยรู้สึกว่า ความสำเร็จของทุกๆทุกๆรางวัลที่เราได้มันคือความสำเร็จของของทีมที่ที่เราสู้และร่วมสร้างมันมาด้วยกันอย่างเงี้ยครับผมส่วนตัวผมเองก็จริงๆอยากจะขอบคุณพี่บอสที่ เชื่อ ในตัวผมและพีพีว่าจริงๆแล้วในวันนั้นเราก็เป็นแค่เหมือนนักแสดงสมทบ หนึ่งเรื่องในวันนี้เขามอบโอกาสให้เรา ได้ขึ้นมาเป็นนักแสดงนำในเรื่องที่มีพล็อตหรือต่างๆที่ค่อนข้างท้าทายมากๆโจทย์อย่างที่ค่อนข้างกดดันเรามากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำได้ เพราะว่ามีคนเชื่อมั่นในตัวเรามากกว่าที่เราเชื่อมั่นในตัวเองอีกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ แล้วก็ขอบคุณพี่ยงที่จริงๆคอยสอนและคอยช่วยมาคอยอยู่กับเราตลอด ทั้งโปรเจกต์แล้วก็หมายถึงหลังจากนั้นด้วยคอย ดูแลชีวิตส่วนตัวของเราด้วยคอยคอยเป็นเหมือนเหมือนคนในครอบครัวที่คอยให้คำปรึกษาเราตลอดแล้วก็ ขอบคุณ ทีมบริหารศิลปินของบริษัทนาดาวที่จริงๆแล้วนอกจาก part ของการทำงานของเราแล้วเราก็ยังมีชีวิตส่วนตัวหรือว่างานอื่นๆที่เขาจะต้องคอยบริหารมันแล้วก็หา solution ที่ดีที่สุดให้กับตัวศิลปินเองก็คือตัวเราเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มี พี่พี่จอมหรือพี่เมษาที่ที่คอยช่วยเราขนาดนั้นเราเราคิดว่าเราก็ไม่สามารถอยู่มาได้ถึงตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณทีมงานแปลรักฉันด้วยใจเธอทุกๆคนที่ที่ร่วมสร้างมันแล้วก็ ใส่ เขาเรียกว่า attitude ที่อยากจะทำมันออกมาให้ดีที่สุดแล้วมันทำให้เราสนุกแล้วเราก็มีความสุขมากที่เราได้ทำมันออกมาอะไรเงี้ยขอบคุณพี่เบลสุพลที่ที่ทำเพลงแล้วก็จริงๆแล้วเหมือน อุปถัมภ์ผมในมุมของการเป็นศิลปินในการทำเพลงอีกคนหนึ่งเริ่มเชื่อในตัวผมแล้วก็เอาความเป็นตัวตนผมสร้าง identity ตัวผมแล้วก็ยังยังคอยเลี้ยงผมถึงทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็สุดท้ายขอบคุณนักแสดงทุกคนโดยเฉพาะ พีพีที่จริงๆเราร่วม ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งแต่ก่อนที่จะมาถึงซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธออีกอะไรเงี้ยรวมถึงการที่เราเริ่มก้าวเข้ามาทำสิ่งนี้พร้อมกันแล้วก็ เริ่มเข้ามาทำสิ่งนี้พร้อมกันแล้วก็เหมือนกับว่า เรารู้สึกว่าการพัฒนาการของของชีวิตเราในด้านของการแสดงมันเหมือนเราเราค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆครับเราค่อยๆโตแล้วเราค่อยๆเจอสิ่งที่ยากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าความโชคดีของผมมันอาจจะเป็นการที่เราเจอสิ่งที่ยากไปพร้อมกับคนคนหนึ่งที่เหมือนกับว่า คอย สู้คอยเป็นที่ปรึกษาแล้วคอย เหมือนผ่านผ่านด่านนั้นไปพร้อมๆกับเราตลอดอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เป็นคนที่ทำให้เราเก่งขึ้นเป็นนักแสดงที่ดีขึ้นแล้วก็ เป็นคู่แสดงที่ที่ดีที่สุดของผม ตลอดไปอะไรเงี้ยผมรู้สึกอย่างนั้นนะแล้วก็ ขอบคุณพีพีมากที่ทำให้ทุกๆอย่างมันพิเศษแล้วก็ในในนอกจากเรื่องงานแล้วมันยังมีเรื่องของการใช้ชีวิตในตอนทำงานตอนนั้นด้วยรวมถึงเวลาอื่นๆด้วยที่เหมือนกับว่าก็คอยช่วยแล้วก็คอยอยู่ด้วยกันมาตลอดอะไรเงี้ยผมว่าแปลรักฉันด้วยใจเธอมันเป็นโปรเจกต์ที่พิเศษมากจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึง ทุกหมายถึงทุกๆ element ของมันเลยนะผมผมว่าในในอีกเวลาผ่านไปนานๆเรามองย้อนกลับมา มันอาจจะมีงานที่ดีในอีกมุมอื่นๆอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วแปลรักฉันด้วยใจเธอสำหรับผมมันก็จะ พิเศษแล้วมันก็จะ มันก็จะโดดเด่นอยู่ในความทรงจำของผมไปตลอดจนผมผมเชื่อว่าจนผมแก่จนอะไรผมก็ยังจะจำมันได้เพราะมัน มันมันพิเศษจริงๆมันคือก้าวใหญ่ในชีวิตของผมจริงๆในทุกๆมุมอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่รักเราสองคนรักงานที่เราทำออกไปสนับสนุนพวกเราแล้วก็ ให้ ให้ความรักกับเราในในทุกๆทางอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าจริงๆไม่ว่าจะเป็นในเชิงของการสนับสนุนหรือว่าในเชิงของการ มอบความรู้สึกที่ดีอะไรเงี้ยผมว่าทุกๆอย่างอ่ะเราและทีมงานทุกๆคนนะสัมผัสได้แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่เราตั้งใจทำอะไรออกไปแล้วมีคนเห็นคุณค่าของมันให้คุณค่ากับมันแล้วก็ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราดีใจมากแล้วเราก็อยากจะทำงานที่ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกพัฒนาตัวเราเองให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นไปอีกแล้วก็ ทำสิ่งดีๆออกไปทุกคนอีกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ แล้วก็สุดท้ายอยากขอบคุณนาดาวบางกอกนาดาวมิวสิกแล้วก็ ไลน์ ที วี นะครับ ที่ทำให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นมานะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ